ทุยหนาเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งของแพทย์แผนจีนที่ใช้ทฤษฎีหลักมารักษา โดยการกดคลึงดึงดัดบีบถู บริเวณเส้นลมปราณ ตามหลักทฤษฎีของแพทย์แผนจีน เพื่อทำให้เลือดลมและกล้ามเนื้อไหลเวียนสะดวก โรคที่เหมาะสมในการนวดทุยหนานะครับ ก็คือการปวดอย่างเช่นปวดหัว ข้อบ่าไหล่หลังเอว หรือว่าอาการพวกแขนขาอ่อนแรงนะครับ เกี่ยวกับสโตรกนะครับ หรือว่าในโรคทางอายุรกรรม ก็คืออาการท้องอืดท้องผูกท้องเฟ้อครับผม การเตรียมตัวและข้อควรระวังก่อนการรักษา หนึ่ง ผู้ป่วยควรรับประทานอาหาร มาก่อนหนึ่งชั่วโมง สอง ไม่ใส่เสื้อที่รัดหรือแน่นจนเกินไป สาม ไม่ดื่มสุรามาก่อนการรักษา สี่ ผู้ป่วยที่มีโรคผิวหนังควรปรึกษาแพทย์ก่อนได้รับการรักษาครับผม ผลข้างเคียงของการรักษาในการนวดการแพทย์แผนจีนนะครับ หนึ่ง อาจมีอาการตึงหรือมีการปวด ในช่วงทำการการในการรักษา ผู้ป่วยควรจะพูดคุยสัมพันธ์กับคุณหมอ ในการรักษาอาการอาจจะมีการกดหรือว่านวดหนักหรือเบาเกินไปนะครับ อาจจะมีอาการปวดตึงบ้างบางบริเวณนะครับ แล้วก็อาจจะมีรอยช้ำบางบริเวณนะครับผม สอง อาจจะมีการวิงเวียนศีรษะ เนื่องจากผู้ป่วยอาจจะนอนคว่ำหรือว่านอนเป็นเวลานานทำให้ผู้ป่วยอาจจะมีหายใจไม่เต็มอิ่มหรือว่าอาจจะวิงเวียนศีรษะในช่วงลุกจากการรักษาเสร็จหัตถการแล้วครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามข่าวสารได้ที่ ควอนตัมคลินิกค่ะ